สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสวนสินพงศ์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬารัฐวิสาหกิจครั้งที่ 46 ที่ปีนี้ PEA ชนะเลิศคะแนนรวมได้รับถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถ้วยรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันกีฬารัฐวิสาหกิจค่ะ
ประธานชมรมกีฬาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศพร้อมด้วยนักกีฬาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมในพิธีปิดการแข่งขันกีฬารัฐวิสาหกิจครั้งที่ 46 ประจำปี 2567 จัดขึ้นณสนามราชมังคลากีฬาสถาน การกีฬาแห่งประเทศไทย ปีนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รับรางวัลชนะเลิศ 10 ประเภท จากการแข่งขันทั้งหมด 29 ชนิดกีฬาอาทิ บาสเกตบอล แบดมินตัน บิลเลียด หมากรุก จักรยานเสือภูเขา และยังได้รับชนะเลิศคะแนนรวมได้รับถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้นายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้มอบธงให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในฐานะประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬารัฐวิสาหกิจครั้งต่อไป PEA ในฐานะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงมหาดไทยให้ความสำคัญและส่งเสริมด้านการกีฬาให้กับพนักงานเพื่อให้เกิดประโยชน์ด้านพลานามัยที่แข็งแรงและเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬารัฐวิสาหกิจนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ดีร่วมกันระหว่างหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ
การแข่งขันกีฬารัฐวิสาหกิจเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมการเล่นกีฬาการออกกำลังกายซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพค่ะนอกจากนั้นยังช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่จะส่งผลดีกับการทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติต่อไปด้วยค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสวนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ